ทรงอยู่นี้
เดินแล้วก็มีการเอียง
อ่า
เอียงวน
จะวนเดินวนที่สังเกตได้
อ่าเดินวน ใช่ค่ะวน แล้วก็ มีอาการเหมือนคนจะนอนตลอดเวลาเลย
อืมใช่
ตลอดเวลาเลยอะค่ะ
นี่ร้อนร้อน
แต่ถามว่ากินได้ไหมป้อนอะกินอาหารเกือบหมดป๋องนะคะอ่าเขาไม่ได้เกือบหมดป๋องเลยค่ะ
กิน อืม หนูเตยเป็นไงบ้างนะดีแล้ว
หนูเตยโอเค ว่าเดี๋ยวเก็บงบก่อนเดี๋ยวไปพามาตรวจ เอาไอ้นี่ก่อน
แต่ว่าเออเป็นก้อนนี้แล้ว
เป็นก้อนค่ะหนูเตยใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูเตย ลืม สับสนกับหนูดี
อ๋อ
เออยังมีถ่ายเหลวอยู่ค่ะวันนี้เมื่อวาน ถ่ายถ่ายเป็นเหลวๆใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือแข็งแล้ว อ๋อครับ
ก็เลยนั่นแหละว่าไม่รู้ว่าไอ้ด้าเนี่ยคือในในในความเห็นของหมอหมอว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ ระบบประสาทหรือว่า
ใช่หมอคิดว่าน่าจะบอกว่ามันมีการเดินวนด้วย
ใช่ค่ะเดินวน แล้วก็ร้องโหยหวนเป็นบางช่วง
โอ้ โอ้
อ่าตามในคลิปที่พี่ส่งให้เลยอะค่ะ อ๋อหมอซื่อๆเลยเนาะอันนู้นพี่คุยกับหมอซื่อๆลูก
ใช่แต่ว่า
<laughs> คุณหมอหลายท่าน
แต่ว่าผมอะดูตั้งแต่ตอนนี้มันเริ่มเดินวนแล้วแหละ
จ้า
ผมก็เลย เอ๊ะน่าจะเกี่ยวกับระบบประสาทแหละ
เพราะว่าวันก่อนไม่ได้ test เรื่องไข้หัดอะเนาะผมพอดีหมอทางมอเขาแนะนำมาไงว่าได้ test หัดไหมก็เลยโทรถามหมอซื่อๆหมอซื่อๆบอกว่าไม่ได้ test ที
เออใช่ไม่ได้เท
ก็เลยว่าเผื่อ อะเนาะคุณหมอซื่อๆแกก็เลยบอกว่าให้ก็เลยให้แม่พามาอีกทีนึงเพื่อมา test หัดดูก่อนว่าเผื่อไปนะกลัวมันจะหัดขึ้นสมองอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
เออ กุลดากุลดาลูก
<laughs> ดาดา ดาดาเอ้ย เอ้ย กลัวมันร้อน เอาผ้าเอาอะไรใส่ใส่ใส่เข้าไป แต่ยังกินได้นะคะกินนมมัน
อืม
นมทีนึงกินหลายซีซีเลยแหละ
แต่ว่าไข้หัดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่มันจะทำให้ถ้ามันขึ้นสมองนี้มันจะทำให้
มองข้ามไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เกิดระบบประสาท
อ่า นั่นแหละคุยกับหมอซื่อๆวันก่อนแกก็ให้คำแนะนำแบบนี้ค่ะ
อ๋อ งั้นก็วันนี้เขาก็เลยบอกว่าวันนี้ให้มาเทสก็ได้
ให้เทสก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะ
นอนนิ่งเหมือนเจ้าหญิงนิทราเลยอ่ะ ดาดา ดาเอ้ยมาหาหมอแล้วนะลูกนะ แม่เอ้ยแม่ ดา อืม เมื่อกี้มาถึงก็ป้อนน้ำ เอาผ้าเช็ดตัวชุบน้ำเย็นๆเช็ดให้ เดาทิศทางไม่ถูกเลยว่า จะเป็นโรคไหนกันแน่ เครียดอย่าสองสามวันนี้ เครียดหนักกว่าเดิมเลยกับว่าไอ่ด้ามันร้องเนาะมันร้องโหยหวนไงเป็นมันไม่ได้ร้องตลอดเวลาหรอกแต่มันร้องเป็นช่วงๆอะค่ะเป็นบางจังหวะ พอมันร้องทีเราก็เครียดที